สวัสดีครับ พี่พีนะครับพรพิชิตขุมเงิน เป็น makeup artist ครับ วันนี้พี่พีจะมาบอกเคล็ดลับและเทคนิคในการแต่งหน้าให้ดูฉ่ำวาวในสไตล์เกาหลีครับ เราเริ่มต้นด้วยนี้นะจ๊ะ AA Matte Powder Cushion ซึ่งมีคุณสมบัติ 3 อย่างคือ Auto Aura เพื่อให้หน้าดูเปล่งประกายกระจ่างใสแบบอัตโนมัติ Anti Aging Anti Acne ข้อดีคือว่าเวลาที่เราเป็นสิวหรือแพ้ง่าย cushion ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยรักษาสิวและป้องกันการเกิดสิว ให้เราได้ด้วยเนี่ยเราเริ่มแตะไปที่ บนใบหน้าทั่วๆ เรามาแต่งตาด้วยอายแชโดว์สีคอลเลกชันใหม่ 8.2 Second Fall in Love Eyeshadow สีแน่นติดทนนานภายใน 8.2 วินาที และในสไตล์ของเกาหลีก็ต้องใช้อายไลเนอร์เขียนที่ขอบตาเส้นเล็กๆ ใช้ครีมปัดแก้มครับ อีกด้านหนึ่งเป็นแปรง กดกลมๆที่หน้าแก้มของเราเลย แล้วก็ใช้ไฮไลท์ตัวนี้พี่พีชอบมาก Flat Me Lighting Powder เวลาที่เราใช้ลงไปแล้วเนี่ย เหมือนกับเรามีแฟลชที่ทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสทันทีเลย ไลท์โหนกแก้มนะครับ คางริมฝีปากด้านบน และนี่ ไม่ต้องไปศัลยกรรม Easy Note Up จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นไฮไลท์และ shading ในแท่งเดียวกันทำให้จมูกเราโด่งขึ้น Color Lip Blur จุดเด่นของตัวนี้ก็คือเป็นลิปหัวฟองน้ำช่วยอำพรางร่องริมฝีปากให้ดูเบลอให้ริมฝีปากเรียบเนียนเสมอกัน เทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งของเกาหลีเวลาทาลิปสติกคือใช้แป้ง cushion เนี่ย กดตรงขอบอีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้แบบว่า ริมฝีปากของเราเนี่ยไม่คมชัดดูเป็น เด็กๆใสๆน่ารัก โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือเทคนิคการแต่งหน้าแบบง่ายและเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ดูเทคนิคการแต่งหน้าของพี่พีไปแล้วเราก็ไปใช้เองที่บ้านของเราได้เองนะครับ ขอบคุณมากครับ